คุณผู้ชมคะอย่างที่เราทราบกันดีแหละค่ะว่าตอนนี้สถานการณ์ของโลกใบนี้นะคะก็เต็มไปด้วยความกังวลในเรื่องของโควิด -19 ค่ะพอมันเกิดขึ้นแล้วนะคะการระบาดที่แพร่ไปทั่วแบบนี้หลายคนเป็นกังวลอย่างยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพของตัวเองและคนที่เรารักนะคะที่มันมากไปกว่านั้นก็คือเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ยแหละค่ะหลายคนเนี่ยโอ้โหถึงขั้นแพนิคกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาตรวจสอบกันหน่อยว่าจิตใจของเราเป็นอย่างไรกันบ้างและจะมีวิธีการรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรนะคะซึ่งวันนี้รายการ 5 เช้าเม้าท์ใหญ่ค่ะได้รับเกียรติจากนายแพทย์ธรณินทร์กองสุขนะคะผู้อำนวยการสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อค่ะคุณหมอค่ะวันนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าตอนนี้จิตไม่ค่อยดีแล้วค่ะ <laughs> จิตตกอยู่ตลอดเวลาบางวันก็ถึงตาตุ่มเลย
อืม
อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนทุกคนเป็นอยู่แล้วด้วยปกติไหมคะเวลาเจอเรื่องโรคแรงๆแบบนี้
คือผมคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นโรคที่เราไม่ค่อยเจอ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ สืบเนื่องจากข่าวด้วย
อืม
ทำให้คนทั่วๆไปก็จะมองว่ามันรุนแรง
ค่ะค่ะ
มันติดง่าย
อ๋อ
แล้วก็ยิ่งข่าวเสนอการตายอยู่ทุกวันนะครับ
อืม
ประเทศโน้นติดเป็นหมื่นประเทศนี้ติดเป็นพัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็รายงานอยู่ทุกวัน
อืม
ของทั้งกระทรวงสาธารณสุขของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้รู้สึกว่าเครียดเป็นกังวล
ใกล้ตัวเราแล้วอะไรแบบนี้
อืม
ครับ
อืม
แล้วการที่ประชาชนหรือคนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะเสพสื่อมากๆค่ะคุณหมอตรงนี้มีส่วนช่วยกระตุ้นไหมคะให้เกิดความเครียดหรือว่าจิตตกอะค่ะ
เออ
อันนี้ก็มีส่วนอย่างมาก
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าหากว่าประชาชนท่านใด เฝ้าดูหน้าจอแล้วก็ดูอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้แบ่งเวลาไปดูอย่างอื่นเลย ก็จะรู้สึกเครียด อันนี้เป็นปกติแน่นอนเลยครับ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
แบ่งมาดู5เช้าเม้าท์ใหญ่บ้างค่ะ
เออดูเรา
เนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยจะมีวิธีการคลายเครียดเลยนะคะโดยปกติแล้วคุณหมอค่ะเวลาแฟรี่เครียดนะวิธีการแก้ไขปัญหาเลยอ่ะออกจากบ้านไปดูหนังดีกว่าอุ้ยช้อปปิ้งเสียตังค์มีความสุขมากเลยแต่ว่าตอนนี้มันช็อปไม่ได้ค่ะคุณหมอจะออกไปดูหนังเขาก็ปิดโรงหนังแล้วด้วยมีวิธีการอื่นพอจะช่วยแฟรี่ได้บ้างไหมคะ
อืม อืมอืมอืม
ที่จริงแล้ว
ค่ะ
การคลายเครียดที่ดีนะครับ โดยไม่ใช้ยานี่คือการออกกำลังกาย
อ๋อ
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อย
นะการออกกำลังกายจะด้วยวิธีไหนก็ได้
ค่ะ
อ๋อ
เราจะเต้นแอโรบิกที่บ้านก็ได้
ค่ะ
อืม
เราจะยืดเหยียดที่บ้าน หรือเราจะฟิตเนส หรือจะใช้ช่วงนี้ สร้างซิกแพคตัวเองก็ได้
อ๋อ
ว้า
ลดหุ่นลดหุ่น
เป้าหมายคือซิกแพคเลยอ่ะ
เอ อช่วงนี้ลดหุ่นสู้
โอ้ออกกำลังกายนี่แก้เครียดได้จริงๆค่ะคุณหมอ
การออกกำลังกายเนี่ยสามารถทั้ง คลายเครียด แล้วก็ลดอาการซึมเศร้าได้ด้วย
อ่า โอ้
โอ้
ครับ
เพราะอะไรอะคะคุณหมอหนูขออนุญาต <laughs> ลึกเข้าไปอีกทำไมการออกกำลังกายมันหลั่งสารอะไรสักอย่างนี้เหรอคะ
อืม
การออกกำลังกายที่หนักพอสมควรนะไม่ใช่ออก 2-3 นาทีแล้วก็หยุดนะ
<laughs> ค่ะ
มันจะกระตุ้นร่างกายของเราเนี่ยให้หลั่งสารความสุขนะครับถ้าเรียกง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ที่จริงละสารในสมองของเราเนี่ยมันมีอยู่หลายตัวมาก
ค่ะค่ะ
นะครับไอ้ตัวสารความสุขสารต้านเศร้า
อ๋อ
นะครับสามารถเกิดขึ้นได้แ
อืม
อ๋อ
ต่ว่าต้องออกให้มันนานนิดนึง
ประมาณค่ะ
นะครับอาจสักประมาณสัก20 นาทีนะครับ
ต่อเนื่อง
อืม
โดยง่ายๆเขาจะจับชีพจร
อ่าฮะค่ะ
อ่า
นะชีพจรต้องเร็วเต้นเร็วกว่าปกติ
อ่า
นะครับมันถึงจะทำให้สารเหล่านี้ถูกหลั่งออกมา
อ๋อก็คือเลือดสูบฉีดกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทำให้เราแบบตื่นตัวใช่ไหมคะคุณ
เออ อ่า แล้วก็
ใช่ครับใช่
หมอ อ้าวแล้วในกรณีที่แบบเด็กๆอย่างนี้ล่ะคะคุณหมอเด็กเล็กๆอ่ะไม่รู้ออกกำลังกายคืออะไรแต่แบบพอดูข่าวแล้วกลัวจังเลยไปบอกคุณพ่อคุณแม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกลัวไปด้วยจิตตกไปด้วยตรงนี้คุณหมอมีข้อแนะนำให้กับเด็กไหมคะ
<laughs> อ้าวหนูกลัว
ครับที่จริงแล้วนะครับที่จริงแล้ว เด็กเนี่ยเวลาเขาดูข่าวเขาจะไม่รู้สึกเครียดหรอก
อ๋อ
แต่เขาจะซึมซับความเครียดเนี่ยจากพ่อแม่
นั่น
จากผู้ใหญ่นะครับ
อ๋อ
จริง
ผู้ใหญ่คุยกันเนี่ยเขาจะสังเกตสีหน้าท่าทาง
อ๋อ
อ๋อ
พูดเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่หน้านิ่วคิ้วขมวด
โอ
เออ
คุณ
้
กลัว
ลุงคุณป้าโอ้โหซีเรียสมากอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะค่ะ <laughs> จริง
ความรู้สึกแบบนั้นจะถ่ายทอดมายังเด็ก
โอ
อ๋
เพราะฉะ
้
อ
นั้นอยู่ที่ผู้ใหญ่ของเราในการที่จะทำยังไงที่จะคุยกันเรื่องนี้แล้วให้เป็นเรื่องปกติ
อื
หรือถ้ารู้สึกเครียดเวลาคุยเรื่องนี้ก็คุยให้ห่างเด็ก
ม อ่า
อันนี้ที่ผมพูดคือเด็กเล็กนะฮะ
อ๋อ
เด็กเล็กๆแบบ
ค่ะ
ครับครับ
นี้โอ้เนี่ยเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่เองต้องเก็บอารมณ์นะ
อ๋อ อืม
ต้องเก็บอารมณ์ให้เป็นต่อหน้าเด็ก
ใช่
ถ้าเกิดว่าคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เครียดแล้วลูกเริ่มเห็นแล้วทำไงอ่ะอันดา
อะยิ้ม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 ออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกาย
<laughs> ออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายก่อนเออ
ลูกมาเร็วลูกเต้นแอโรบิก
ครับ
เต็มที่
หรือไม่ก็ชวนลูกเล่น
คือ ชวนลูกเล่นอ๋อ
เออ
ครับ
กิจกรรมใช่ไหมคะ
จะเป็นเล่นเกมเล่นอะไรทั้งหลายหรือไม่ก็พาเขาเดินถ้าเราบ้านเรามีสนาม
อ่า
อืม
เด็กเล่นนะครับหรือสนามว่างที่หน้าบ้าน
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปดูธรรมชาติบ้างดูดอกไม้ดูใบหญ้าดูแมลงดูหนอนดูนกนะฮะ
อืม
คือมันมีกรณีหนึ่งค่ะคุณหมออย่างเด็กเล็กเนี่ยที่เขาจะต้องไปโรงเรียนเจอเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนคือตอนเนี้ยโรงเรียนปิดไม่ได้ไปละแล้วมีหนำซ้ำคุณพ่อคุณแม่ยังบอกลูกต้องปิดจมูกปิดแมสนะลูกเดี๋ยวไปโดนเชื้อโรคอย่างงู้นอย่างนี้ค่ะคุณหมอตรงนี้มีคำแนะนำไหมคะว่าเราควรจะพูดกับลูกยังไงให้เขาเข้าใจที่ดีที่สุดค่ะ
เออเออ เออ เออ เออเออ อืม
คือเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ค่ะ
อืม
อาศัยช่วงนี้ฝึกวินัยกับลูก
อ๋อ
อ๋อ
นะครับการสอนใส่หน้ากากเนี่ย มันจะต้องสมัยเด็กเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าไอ้ฮีโร่ทั้งหลายเนี่ยเขาจะต้องใส่หน้ากากนะ
โอ้จริงคุณหมอ
โอ้ย เก่งอ่ะ
เออ
ไอ้ตัวแมสที่ใส่ให้กับเด็กเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงที่เป็นตัวไอ้มดแดงนะ
เอ อ
อืม
ครับหรือเป็น
ไอรอนแมน
การ์ตูนที่เขาชอบ
ได้หมด
อา
นะครับ
อ๋อ
เรามีวิธี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะในการที่จะทำถ้าเห็นคุณพ่อคุณแม่ใส่
ค่ะ
นะลูกส่วนใหญ่ก็เอ้ยมันคืออะไรคุณแม่อ๋ออันนี้ใส่ไว้นะเพื่อต้องโน่นนั่นนี่อธิบายให้เด็ก
อ๋อ
อืม
เข้าใจ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กก็จะดำเนินการแบบนั้นกับเรา
จริงๆแล้วเด็กเขาก็ชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยการ
อ๋อ
ใช่
เป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่โหจะมันมากเลยอ่ะ
เออๆๆๆใช
แค่แปล่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่เขาก็อยากทำแล้วเออแค่นี้ก็สนุกแล้วนะคะ
เออสนุก
นี่แม่ก็สนุกด้วย <laughs> ตัวแม่ก็สนุกด้วย
เออ
แต่อีกหนึ่งอย่างนี่คุณหมอกับซีเนียร์ได้ดูไหมเรื่องของแม่นกน้อยอุไรพรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นค่ะ
ที่เขาออกมาร้องไห้เลยนะเพราะว่า
อาๆ
งานน่ะไม่มีเลยเลื่อนหมดเลยมีนาเมษาอย่างเงี้ยมันเป็นเปิดฤดูกาลหมอลำอะคุณหมอหาแล้วต้องเลื่อนไปเลยไปถึงตุลา
ๆค่ะ อืม
และเป็นเจ้าของคณะด้วย
ใช่
ทีนี้คนในคณะก็ไม่มีเงินตัวเองก็ไม่มีเหมือนกันต้องขอไปพักชำระหนี้
อืม อืม
ความเครียดแบบนี้ค่ะส่งผลกระทบที่บางคนที่ไม่ใช่แม่นกน้อยถึงขั้นแบบอยากคิดฆ่าตัวตายเลยคุณหมอมีวิธีรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไงบ้างไหมคะ
อย่างแรกนี่นะฮะ ผมคิดว่าการเตรียมตัว
อืม
หรือการ เตรียมการ
อืม
ในการรับมือกับสิ่งเหล่านี้ จะเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ อารมณ์ของเราเนี่ยมันไม่พุ่ง
อ๋อ
มันไม่เสียอกเสียใจมาก
ค่ะ
คืออย่างแรกเนี่ยเราจะต้องเข้าใจสถานการณ์ว่าเหตุการณ์ของโควิด -19 เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกระทันหันฉุกละหุก
ค่ะ
อืม
เป็นเรื่อง รวดเร็วเร่งด่วน ทำอย่างไรที่เราจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นี้อย่างได้นะครับ
ค่ะ
อย่างแรก นะครับคือ เราจะต้องคิดว่า ปรับความคิดปรับอารมณ์ของเรานะว่าไม่ใช่เราได้รับการกระทบคนเดียวหรอก
อืม
มันเป็นทั้งโลก
อาทั้งโลก
นะครับตลาดหุ้นก็ตกไม่ใช่แม่นกน้อยคนรวยคนจนได้รับการกระทบหมด
หมดทุกคน
อา
นะครับจะต้องมาปรับวิถีชีวิตของเรา
อืม
ทำไงเราจะประหยัดลง
ค่ะ
อืม
นะครับออกนอกบ้านไม่ได้ก็อยู่บ้าน
อา
อืม
นะฮะไปตลาดซื้อของมาทำกับข้าว
อืม
ทานนะครับก็ประหยัดด้วย ถ้าหากว่าไม่มีงานอีเวนต์
อืม
อืม
นะก็ถือโอกาสในการที่จะมาซ้อม
อ่
อา
นะครับซ้อมให้เทคนิคใหม่ๆในการนำเสนอหรือต่อเพลงใหม่ๆ
า อ่
อืม
อะไรแบบนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามการที่เป็นวงดนตรีที่มีคนเยอะๆจะมีปัญหาเรื่องข้าวของที่จะต้องรับประทานทำมาหากิน
า
อา
เนาะ
อาจจะต้องกระจายวงหน่อยต่างคนต่างจะต้องเอาตัว
ค่ะ
อา
ชีวิตรอดในบ้านของตัวเอง
ช่วยกันหน่อย อาช่วงนี้ช่วยกันนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แยกย้ายกลับบ้าน
ใช่กินร้อนช้อนตู
<laughs> อา
แยกกันเราอยู่รวมกันเราติดครับผม
เอออย่าลืมไปไหนต้องพกช้อนค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อีกกรณีหนึ่งค่ะคุณหมอหนูเห็นอาจจะเป็นเน็ตไอดอลหรือว่าคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะบางคนเนี่ยเขาออกมาอัดคลิปวิดีโอว่าเขาถูกอีกคนนึงบอกว่าเขาเป็นโควิดนะ
เอ้ย
เออคุณเสี่ยงนะทำไมคุณไม่ไปตรวจแล้วเขาก็ออกมาแบบมาพูดเสียใจเหมือนเกิดภาวะเครียดอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอตรงนี้คุณหมอมีวิธีรับมือยังไงบ้างคะ
ในกรณีที่เป็นเน็ตไอดอลนะครับแล้วก็ติดเชื้อ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
สิ่งที่จะทำได้นะครับในฐานะที่เราเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยคนจะติดตามเรา
ค่ะ
ทำยังไงเราจะสื่อสารความจริงที่มันตรงไปตรงมา
อ
ค่ะ
นะครับ
า
ผมเห็นเน็ตไอดอลบางท่านนะครับโพสต์ออกมาว่าตัวเองมีอาการยังไงบ้างโอ้อาการมันไม่ได้มาก
อืม
อ้อ
ค่ะ
นะครับไม่ได้รุนแรงนะมีอาการเหมือนไข้หวัดนะครับแล้วก็แพทย์มีวิธีการรักษานะครับมียาที่รักษาละเป็น
อืม
ยาชุดที่ดีนะครับ
อาตาย ค่ะ
อืม
นะอีก14วันก็จะได้ออกแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็การที่เขามาเล่าถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้สังคมได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้น่ากลัว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้น่าตกใจมากนะครับที่จริงแล้วมันก็เป็นความจริงก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อ
คนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยส่วนใหญ่อาการจะเล็กน้อยปานกลาง
ค่ะ
อืม
ประมาณสัก 80% เลยนะครับ
80%เลยใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
คนที่รุนแรงจริงๆมีอยู่ไม่ถึง 10% นะ
5% เออ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เสียชีวิตก็ไม่มาก
น้อย
น้อยมาก
นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเน็ตไอดอลเหล่านี้จะเป็นคนที่เผยแพร่สิ่งที่มันถูกต้อง
โอ้ อ๋อ
จากประสบการณ์ของเขาเอง
อืม
โอ้
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนหนึ่งที่สร้างกำลังใจให้กับตัวเองเพราะว่าเป็นคนสำคัญเหมือนกันนะคะในการที่จะเป็นแบบอย่างในการสร้างกำลังใจให้กับคนอื่นด้วย
ค่ะ เออ
ตัวคนเน็ตไอดอลนี่สำคัญมากมีอิทธิพลต่อสังคมจริงๆนะคะไม่
ครับ
ค่ะ
เป็นไรยังไงเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันอีกหนึ่งวัยแล้วกันค่ะคือตะกี้นี้พูดถึงเด็กคุณพ่อคุณแม่
อืม อืม
คนที่ผู้สูงอายุและท่านแม่ๆนะคะที่ชมรายการของเราอยู่ตอนนี้อาจจะมีเครียดๆกันบ้างอย่างแม่ๆล่ะคะคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคะเขาจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงดีดูทีวีกันเยอะด้วยค่ะ
ครับ ต้องเรียนนะฮะว่า ท่านผู้สูงวัย
ค่ะ
ท่านผู้มีโรคประจำตัวนะเบาหวานความดัน
อืม
ท่านคือกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ
ที่จะเกิดอาการรุนแรง
ค่ะ
อืม
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ท่านเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
อืม
นะครับนั่งพิจารณาตัวเองนะครับอารมณ์ความรู้สึกศึกษาธรรมะนั่ง้
โอ
อืม
สมาธิภาวนานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าออกจากบ้านก็พยายามให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ
อืม
ใส่แมสพกเจลล้างมือนะครับ
ค่ะ
อา
แต่ดีที่สุดอยู่กับบ้านนะครับทานข้าวบ้าน
ค่ะ
อืม
นะฮะทานอาหารได้ครบ5หมู่ถ้าจะออกกำลังกายก็อยู่ที่บ้านนะครับ
เหวี่ยง
อา
เดินไปเดินมาอยู่ที่บ้าน
แขน ค่
เออ
ถือโอกาสในการที่จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับ
ะ
อาพักผ่อน
ครอบครัวนะจะเป็นสิ่งที่ดีครับ
อา
โอ้ช่วงนี้แม่ๆอาจจะชอบด้วยเพราะว่าลูกหลานกลับมาอยู่ด้วยกันเนาะไม่มีใค่รออกจากบ้านไปไหน
เนี่ย ใช นี่คือแม่ดูอยู่หรือเปล่า อย่าออกบ่อยนะนี่เตือนแม่ตลอดเลยค่ะว่าแม่ห้ามออกจากบ้านนะใช่คือคนแก่เวลาอยู่บ้านเขาอยากออกไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ ชอบเที่ยวใช่ไหมแม่ อืม
แล้วคนแก่เนี่ยเขาก็จะดื้อนิดนึงค่ะคุณหมอเขาจะแบบฉันไม่ปิดหน้ากากหรอกเพราะว่าฉันร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคือหนูก็
อา
หาวิธีพูดกับเขาอยู่ว่าจะทำยังไงให้แม่เขาเชื่อเราดีอย่างเงี้ยค่ะ
พูดในสิ่งที่เป็นความจริงนะฮะ
อ๋อขู่ไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
นะครับก็ต้องบอกว่าคุณแม่นะครับการติดโรคนี้เนี่ยนะมันติดจากละอองเสมหะละอองฝอย
อืม
เวลาที่เราเดินเป็นคนหมู่มากถ้าเกิดคนหนึ่งไอขึ้นมามันลอยมาถ้าคุณแม่ไม่ใส่
อืม
แมสหน้ากากอนามัยเลยมันก็จะลอยเข้าจมูกคุณแม่นะ
อ่า
แล้วก็เข้าไปที่ปอดนะแล้วก็
ปอด
ค่ะ
คุณแม่ก็จะเหนื่อยจากไข้แต่ถ้าคุณแม่ใช้แมสเนี่ยนะมันก็จะกันได้ในระดับหนึ่ง
อา ค่ะ
นะครับอาจจะต้องบอกตรงๆไปแบบนั้น
อ๋อ
แต่คิดว่าท่านเข้าใจได้แหละ
อืม
สุดท้ายเลยแล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าภาวะเรื่องของการระบาดเนี่ยจบแล้ว
อืม
หายแล้วแต่คนคิดว่ามันต้องมีการระแวงเหลืออยู่คุณหมอคะยังไงดีคะถ้าเกิดว่ายังมีการระแวงเหลือคุณหมอแนะนำยังไงดีคะ
ความจริงก็คือความจริงนะฮะว่าถ้าไวรัสระบาดสักระยะหนึ่ง คนของเราที่ติดเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกัน
อา
จะเกิดภูมิคุ้มกันขึ้นมาต้านไวรัส
ค่ะ
นะยกตัวอย่างเช่นไข้หวัดอะไรทั้งหลายเนี่ยเวลาที่เราติดแล้วเรามักจะไม่ติดอีกยกเว้นว่าเราไปเจอเชื้อตัวใหม่
อา อา ค่ะ
โควิด -19 ก็เช่นเดียวกัน
อืม
ร่างกายเราจะ สร้าง
สร้าง
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันขึ้น
ภูมิคุ้มกัน
ขึ้นมาสู้
มานะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องหวาดระแวงจนเกินไป
แต่โอกาสที่มันจะกลับมาติดก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันก็จะอยู่ในอาการที่เล็กน้อยปานกลางอย่างมากๆแบบนี้แหละครับ
ยังมีอยู่ นี่ไงก็ให้เบาใจวางใจไว้ได้นะคะวันนี้นี่ได้รับความรู้มากมายเลยฟังจากคุณหมอแล้วรู้สึกสบายใจขึ้น
เออ สบายใจ
เนาะสบายๆวิธีการคิดที่มันง่ายๆเนี่ยนะคะส่งต่อไปยังคุณผู้ชมวันนี้ก็คงจะได้รับประโยชน์กันมากเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะนายแพทย์ธรณินทร์กองสุขเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่
ครับสวั
ขอบพระคุณค่
ะ
สดีครับ
ะอะ